สนับสนุนความฮาโดย ร่วมเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย HA PLAZA ตอนเขาส่งผมมา
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ลงครับพี่
ขอบใจขอบใจน้อง
เท่าไหร่ปีนี้
ทำไมต้องต้องเล่นเรื่องจริงเรื่องอะไรไป
ไม่เท่าไหร่คือคิดว่าจะเหลืออายุอีกเท่าไหร่
ดิกกี้
ไอ้นี่จะคุยกันได้ไม่นาน พูดอย่างนี้
อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้น
ไม่เอาไม่เอานะ
เหลือเท่าไหร่ห้ามพูด
เออ
เขาเป็นคนบุญเยอะ
เออ
เขาไม่ตายง่ายๆหรอกพี่นิกกี้
เป็นไงวะอาม
แต่ถ้าเขาตายนะเขาจะตายอย่างเจ็บปวดทรมานเผลอๆนะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
แดกตีนซะแล้วไม่นี่
เอาเป็นว่ากูจัดวันเกิดแล้วเอ่อ ปีหน้าไม่เชิญมึงสองตัวแล้วกันนะ
เหงาเลยนะ มาคนเดียวนะ
โอ้ยเพื่อนกูเยอะแยะโอ้โห
ไหนลูกไหนเมียไหนเห็นไหมละคนเนี่ย
พูดถึงลูกเมีย
ก็ใช่อะสิ
สิบสองปีแล้ว
โอ้ยแม่ล่ะ
พี่กุ้งไอ้เฟิร์นไม่มาเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่มา ไม่เคยพูดถึงวันเกิดกูเลย
เคย happy birthday ให้เฟิร์นอะ ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรเราอยู่กับเราเนี่ยแหละ
แต่ผมกับไออาร์มารักพี่อยู่แล้วพี่หลง
ลุง
แม่งกูต้องไอ้เหี้ย ชักว่าวทั้งน้ำตาที่คอนโด
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
บอกเล่าทั้งน้ำตาเอาไง
กี่ปีแล้ว เอางี้
อะไร
วันเกิดพี่ ผมเรียกให้ เรียกให้
นิก
รักพี่มันรัก
ผมเรียกให้ผมรักพี่พี่ลง
เออ
ผมเซอร์ไพรส์
เฮ้ย จริงเหรอ
ผมเรียกให้ครับพี่ อ่ามาเลยจ้า
เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์เข้ามาเลยจ้า มาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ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 
จ้า
โอ้ย
ถูกใจไหม
ระวังเส้นเลือดแตก ระวังเส้นเลือดสมองแตก
ไปไปคอนโดคอนโด
ตรงนี้
คอนโดอะไร
ไปคอนโด
คอนโดอะไร
เอาชวนน้องไปเที่ยวคอนโดไปเลี้ยงเหล้าให้กูไง entertain เลี้ยงเหล้าให้กู
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ลงครับ
เออ
วันนี้นิกกี้เปิดตัวแฟนครับ แฟนผมครับ ก็วันเกิดพี่
วันเกิดกูเซอร์ไพรส์เปิดตัว
อ่า
แฟน
ใช่
เซอร์ไพรส์แม่มึงเหรอ
เอา
ใจเย็นๆนะคะ
เย็นเย็นลุงเย็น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 
ใจเย็นๆนะคะ
ไม่เขาเปิดตัวแฟน
คุณลุงค่ะแหมหนูดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอตัวจริงอะค่ะพี่นิกกี้เนี่ยเขานินทาตลอดเลย
อ่านี่นี่นี่
ชม
นินทากูอีกนินทาให้ผู้หญิงเนี่ย
ชมชมพูดถึงพูดถึง
ใช่ค่ะใช่อะชมว่าคุณลุงปากหมา
เฮ้ย
ปากหวาน
ปากหวาน
มึงไม่บอกผู้หญิงเลยว่ากูปากหมา
ปากหวาน
เออ
ใจเย็นๆนะคะเราถ่ายรูปกันดีกว่าไหมคะเนี่ยเออถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
เออ เออเออ เออ ถ่ายรูปวันเกิดถ่ายรูปวันเกิด
ถ่ายรูปวันเกิด
ชนแก้วมา
มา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 รักกันรักกัน
มามามาอ่าไม่มีไม่รักกันรักกันรักกันอ่าผมรักพี่ผมรักพี่ผมรักพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เลนไม่ดื่มพี่เลนไม่ดื่ม
เฮ้ยพวกเราฟังให้ดีนะ
ครับพี่
เราตั้งคณะตลกมาหลายปีแล้ว พอตั้งมาเนี่ยงานก็ไม่ค่อยมี
อ่า
นี่วันนี้ดีแล้วเดี๋ยวใส่มั่วงานนี้เลยดีกว่า
เฮ้ย มันจะดีเหรอถ้าเรามามั่วงานก็จับได้ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง
ครับพี่ได้เลย
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห Happy Birthday ด้วยนะครับ งานวันเกิดคุณอ้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อ้นครับ จตุรงค์ครับ
อ่ะ
จตุรงค์
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ครับวันเกิด
จตุรงค์เหรอ
ครับผม
อุ้ยน่าจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมไม่ใช่จตุรงค์ครับ
เอาพี่พี่
ผมผมชื่ออาร์มครับ
อ๋ออาร์มแล้วเจ้าของวันเกิดโอ้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
ราศีจับเลย Happy Birthday ด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณครับพี่
อ่าครับครับ
แต่ไม่ใช่ผมครับ
อ่ะ โอ้สวัสดีคุณจตุรงค์
หน้าอย่างนี้แต่คุณลุง
ผมเนี่ยเป็นคณะตลกผมแค่หยอกครับจะทำให้มีความสุขมีรอยยิ้ม คุณจตุรงค์ สวัสดีครับคุณจตุรงค์ คือผมแนะนำตัวเลยนะครับผมทีมงานตลกเอ่อคณะฮันแน่น้องฮันเล่ครับผม คือพี่คือพี่เจี๊ยบบางจากส่งผมมา เล่นงาน Happy Birthday คุณลงนะครับ
เหรอ
ครับ
เอาว่าเจี๊ยบบางจากเป็นใครก่อนดีกว่า
เจี๊ยบเขาบอกเป็นเพื่อนสนิทของลุงลงนะครับ
ไม่มี ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะลุงลงแป๊บนึงครับ
กลับเถอะ
กลับทำไมอะ
มึงทักมั่วไปหมดแล้วอะ
ใจเขาดูหน้าไอ้นี่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอก
หน้ามันอารมณ์ไม่ดีเลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ให้แต่แป๊บเดียวน้องๆใจเย็นแป๊บเดียวเดียวพี่ลงโอ้โห คือผมก็ไม่อยากรบกวนนะฮะแต่ว่าถ้าผมกลับไปตอนเนี้ยที่พี่เจี๊ยบบางจากเขารู้เนี่ยผมบอกเอ้ามึงไปเล่นงานวันเกิดพี่ลงมายังถ้าผมบอกว่าไม่ได้เล่นเขาก็ด่าผมตายเลยนะครับโอ้
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวเจี๊ยบมาไหนเจี๊ยบบางจากกูไม่รู้จัก
พี่เอางี้แล้วกันพี่
ได้ดูด้วย
ค่าค่าตัวผมไม่เอาเงินก็ไม่เอาฮะขอโต๊ะจีนสักโต๊ะหนึ่งแล้วกัน
โต๊ะจีน
ครับ
กูยังแดกข้าวเกรียบอยู่เลย
เอาไม่มีโต๊ะจีนส่งมาเหรอฮะ
ไม่มี กูยังแดกข้าวเกรียบกันอยู่เลยเนี่ย
คือในครัวมีอะไรเลี้ยงเดี๋ยวพวกผม
เด็กไอ้นิกกี้ยังไม่มีน้ำแดกเลยตอนเนี้ย
พี่ ไหนๆก็มาแล้วก็ขอถ้าเอางี้ดีกว่าไม่หาให้ถีบเลยดีกว่าพี่
เออพี่เอาดิลงเอา
ถ้าไม่หาให้ถีบขอโชว์ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยอ่ะเฮ้ยโอเคอุปกรณ์อุปกรณ์มาเฮ้ยกัดดูดิอุปกรณ์เข้ามาเฮ้ยไปจะดูดิหยิบของ หมดแถวตรง อ่าวันนี้เป็นงานวันเกิดของลุงลง
ครับ
ขอให้เขามีความสุขมากๆมอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับทีมงานตลกคณะฮันแน่นะครับอ้าวมากันกี่คนหัวแถวนับ
ฮันแน่ฮันแน่ตอนหลังมันมีเอ่อฮันเล่อะไรอีกอะเมื่อกี้เนี้ยบอกไม่ไม่ไม่
อ่านั่นเอ่อพี่ชาย
ลืมลืม
ไม่ใช่เอ่อเป็นน้องชายของฮันเล่
ฮันแน่
ฮันแน่
ฮันแน่น้องฮันเล่
ฮันแน่น้องฮันเล่ อ่ะมากันกี่คนหัวแถวนับ
โอ้ยอะไรอะ
เสียงดังฟังชัดหน่อยสิเข้าใจไหมเวลานับก็นับเลยหัวแถวนับ
ครับ
หนึ่ง
หนักแน่หน่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคหัวแถวนับหนึ่ง
สอง
สาม
ดีมากท้ายแถวนับไปหาหัวแถว
ห้า
หกห้าอะไรแล้ว สี่แล้วก็สามสิ
ขอโทษครับ
เข้าใจไหม
ครับ
โอเคทั้งหมดหัวแถวนับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
สาม
อะไรอะ
เอาตกใจอ่ะ เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว
นี่ไอ้ตรง
อีเฮียอะไรยังไม่ได้เฮียอะไรเลยเนี่ย
วัยรุ่นชอบ
ไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้ฮะเดี๋ยวได้ทีนี้ทายปัญหาครับป๋า
เออถามมาถามมา
โอเคถามความรู้รอบตัวเรา
ได้ครับ
รู้จักปลาไหม
สนิทกัน
ปลา ปลาอะไรสนิทกัน
กินอยู่ทุกวัน
อ๋อปลาอะไรปากกว้าง
ปลาวาฬ
อืมปลาลา
อุ้ย
ปลาอะไรปากกว้าง
ปลาร้า
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องกว้างยังไง
ปลากระป๋องเปิดฝา
โอ้ยเสียงดังฟังชัด
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬ
ปลาวาฬชุบแป้งทอด ปลาอะไรผู้หญิงกลัว
ประกัด
ปลากัดอะไร
มา
กัดหม้อโอ้โห
เก่งเก่ง เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เก่ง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  อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผมตีคุณกี่ที
ห้าที
อ้าว
อ้าวผิดเลย
ไหนนะฟังให้ดีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผมตีกี่ที
โอเค สิบ
อ้าวถูกงี้
เอาไอ้นั้นตอนตอนตอนที่บอกห้านี้เล่นผิดใช่ไหม
ครับ ปิดครับ
เออเหรอ ผมมีเล่นผิดด้วยตลก
เอาตลกไม่เล่นถูกจะขำแล้วครับ
อ่านี่
เอาเอางี้ฮะในฐานะที่ป๋าเป็นเจ้าภาพงานนี้ขอเชิญร่วมสนุกกันหน่อยฮะ
เออเชิญนะครับคุณป๋า
เอาละครับวันนี้เพื่อเป็นเกียรติกับ
ไปดู
งานวันเกิดของลุงลงเองนะฮะ
ครับผม
เจ้าภาพมาร่วมแสดงตลกด้วยนะครับปรบมือครับ
เย้ พี่ลงพี่ลง
ด้วยความฉลาดหลักแหลมทายปัญหาไป แล้วป๋าตอบให้ได้เอางี้ฮะเล่นทายปัญหาตีหัว
ได้เลย
สมมติว่าผมทายทายปัญหาป๋าไปป๋าตอบไม่ได้ผมตีหัวป๋าหนึ่งทีถ้าสมมติว่าป๋าทายผมมาผมตอบไม่ได้ป๋าตีหัวผมหนึ่งทีถ้าสมมติทายไปทายมาคนอื่นตอบไม่ได้ก็ตีหัวอีกหนึ่งทีป๋าเข้าใจไหมครับ
เล่นเซอร์ นี่เขาเรียกเล่นเซอร์
เหมือนป๋าจะงง
เอ้ยงงอีก
ลุง คือ
โอ้ยโอ้ย
ป๋าเข้าใจ
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
อุ้ยป๋า
ป๋า
ยอดป๋า
เก่งมากครับ
เสียงปรบมือให้ป๋าหน่อย
ดอกใหญ่ป๋าเข้าใจ
ป๋าเซอร์โคตรเหมือน
ดังป้องเลยอ่ะ
อุปกรณ์ตีหัวครับเอามาเดี๋ยวน้องคนนี้จะเข้าไปทายป๋าป๋าตอบไปได้แล้วกันทายไปเลยปลาอะไรวะเอาเชิญ
ปลาอะไร ปลากัด ปลาช่อน
นี่
เอาแล้วโดนเลย
ดูดิ
ปลาหมอ
ปลาหมอตายเพราะปาก
ปลานิน
มันนี่คือปลาหมอเว้ย
อะไรครับ
เคลียร์เคลียร์เรื่องปลาหมอก่อนพอปลาหมอแล้วคำเฉลยคือปลานินคืออะไรคืออะไร
ทายปัญหาไงครับป๋าป๋าไม่เข้าใจปัญหาที่เขาทายป๋าก็ต้องโดนทำโทษ
ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาตะเพียน
อ๋อปลาหวาย
ปลาหวายหน้าวัดไงมันว่ายหางอย่างเงี้ยเรียกขนมปัง
ปลาสวาย
เออ
เอาอีกเอาอีก
ปลานี้
นี่เฮ้ยปลาวนอยู่ในอ่าง
อ๋อแก้ว
แก้วตักน้ำลงไปล่อไปเหยื่อปลาเฮ้ย ตุ่ม อะไร
ช้างช้าง
กับกาบ
ปอเป็ด
เป็ดแทงช้างออกเป็ด
ปอเป็ดเออ
แม่แทงช้างออกเป็ดไอ้สัส อ่ะขอได้รับความขอบคุณจากท่านแม่น้องฮันเล่ครับผม
เอ๊ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับป๋า
โอเค
ป๋าครับเดี๋ยวขอโต๊ะจีนสักโต๊ะหนึ่งแล้วกันนะ
โต๊ะจีนไม่มีมันคุณยังกินข้าวเกรียบอยู่เลย
สวัสดีครับ
จ้างตลกซ้อน
พี่เจี๊ยบ
นี่คณะอะไร
คณะหาอะไรเนี่ยเจี๊ยบเพื่อนกู
เพื่อนกัน
เจี๊ยบเจ้าดีครับเจี๊ยบเพื่อนกัน
เจี๊ยบบางจาก
อ่า เจี๊ยบบางจากหาอะไรล่ะ เจี๊ยบปตท
ไปทำ
เพื่อนซีกูทำไมก่อนมึงทำงานอยู่ปตท
ก็ใช่อยู่ปตท
อ่าแล้วมึงอยู่บางจากได้ไง
ไปทำหัวใจเขาพัง
เลยย้ายไปอยู่บางจาก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เหรอที่จ้างมาเนี่ย
พี่เจี๊ยบบางจาก
กินอะไรเข้าไปนะ
ไม่มีใครทักอะไรกูเลย
เอ้าแล้วไม่กินขนมอ่ะไปทิ้งทำไมอ่ะ
ทิ้งผิดอะสิ
ผมจะรู้ทันทีว่าพี่กินได้
เห็นบอกว่าพี่เจี๊ยบบอกว่าให้มาเอาเจ้าของงานที่เนี้ยหกพัน
หกพันใช่ไหมล่ะเอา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 เจ้าของงานเลยสบายสบายได้เหมือนกันอันนี้ขอนะไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมล่ะ
ลุงลงครับผมเล่นงานเสร็จแล้วขอค่าตัวหกพันด้วยครับเออ
ค่าตัวหกพันอะไร โอ้เอาไปขาย
พอนะ
พี่พี่
เจ๊สัตว์เจี๊ยบบางจากยังเก็บขวดขายอยู่เลย
เตรียมสัมผัสประสบการณ์ดนตรีริมทะเลครั้งใหม่ที่ไม่เหมือนใคร กับช้าง Music Connection Presents ท้าเล Music Festival เทศกาลดนตรีริมทะเลที่รวมทุกไลฟ์สไตล์ให้มาอยู่ในคลื่นเดียวกัน พบกับกองทัพศิลปินแถวหน้า Body Slam Potato Paradox Joey Boy Clear Tilly Birds Proxy Atlas และ Yes Indeed พร้อมสนุกไปกับ Activities แบบไม่ซ้ำใครกับ Beach Side Community จุดนัดพบของคนเก๋ คนเท่หลากสไตล์ที่มารวมตัวกันแชร์ไลฟ์สไตล์และแฟชั่นสุดชิคที่จะทำให้การดูคอนเสิร์ตริมทะเลของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ที่ Triple Tree Beach Resort ชะอำ เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาและ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ สิบ บาท จากปกติ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มกว่ากับบัตรคอนเสิร์ตแพ็คคู่ สอง ใบ ในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสามารถผ่อนชำระค่าบัตรคอนเสิร์ตได้แล้ววันนี้ผ่าน All Ticket เมื่อมียอดซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เงื่อนไขเป็นไปตามธนาคารกำหนด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ทะเล Music Fest
คุณผู้ชมครับคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนพิการหากแต่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ในส่วนของคนตาบอดซึ่งอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้เลยและในบางรายพอมองเห็นเลือนลางโดยคนตาบอดนั้นใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน
เมื่อท่านพบเห็นคนถือไม้เท้าขาวท่านสามารถทราบได้เลยว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอดเพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกแต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตนเองก็ไม่สะดวกถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกก็ลองหลับตาสักสามนาทีครับแล้วลองเดินในบริเวณบ้านท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดมีความยากลำบากเพียงใดไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าวนวดแผนไทยขายลอตเตอรี่เรียนหนังสือเป็นต้นสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดซึ่งการทำบุญซื้อไม้เท้าขาวเหมือนได้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้คนตาบอดโดยในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดที่ต้องการขอรับไม้เท้าขาวจากสมาคมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนทั่วประเทศสำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าสี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอนี้หรือคุณผู้ชมจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเฉกเช่นบุคคลทั่วไปโดยไม้เท้าขาว อันละหกร้อยบาทหรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้เนื่องจากในขณะนี้ทางสมาคมมีความขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมาก
และหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนได้โปรดหยุดรถหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ
สัปดาห์หน้าพบกับน้องลิลลี่และดาภามารับมุกโชว์ความน่ารักกับพี่ๆบริษัทฮา
เฮ้ยคนดังเหรอ หนูดูพี่ไทยรัฐบ่อยๆเลยอะ
คนดังคนดัง
เอาแล้ว
ชอบมากเลยอะพี่โคตรหล่ออะ เฮ้ย
พี่ก็นึกไม่ถึงเลยว่า น้องจะตามดูในไลฟ์สดของพี่ ไปไหนแล้ว กลับไปแล้วเหรอ
รู้ทำไมทำไม
ขาดขาดขาด
ขาดเอาขาดขาดขาด
เอาเป็นหนังตลกได้เลยอ่ะ
เฮ้ยมัน
พูดแล้วหัวเราะเก่งมากเลยอ่ะเอาอีกเอาอีกเอาเดี๋ยวผสมไปเลยนะ
โอเค
โอเค